สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงอยู่หรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะ แต่ว่าเอาจริงๆตอนนี้มันดีขึ้นเกือบทุกราศีนะ เพราะว่าพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ประทานโชคประทานความโชคดีให้ทุกคนทุกราศีจรดีมากจรเป็นเกษตรเข้มแข็งมั่นคง จะมีอยู่แค่ 2-3 ราศีที่อาจจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาหน่อย แต่ก็จะดีขึ้นเหมือนกัน สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาจนถึง 14 มกราแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักอยู่ที่ธนูอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณไปจรเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุเท่ากับตัวคุณเป็นเกษตรภพพันธุเป็นเกษตร คุณจะมีภาระหลายเรื่องนะทั้งเรื่องการทำมาหากินอาจจะต้องเข้าไปจัดการเรื่องต่างๆในครอบครัวเข้าไปบริหารจัดการในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆบางท่านอาจจะได้สืบทอดกิจการมาจากครอบครัวหรืออย่างน้อยคุณจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มาไว้ในครอบครอง บางคนอาจจะมีการวางแผนอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับชีวิตคุณเรียกว่าชีวิตคุณจะมีเป้าหมายไม่ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไร้จุดหมายปลายทางเหมือนที่ผ่านมาแล้วข่าวดีคือใน1ปีนับจากนี้ถ้าคุณลงมือทำตามแผนที่คุณกำหนดเป้าหมายไว้คุณจะพบกับความสำเร็จและสร้างความมั่นคงสร้างชีวิตของคุณได้ ลงหลักปักฐานได้มั่นคงแน่นอนเพียงแต่เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่คุณจะมีความยากลำบากอยู่บ้างเพราะว่ามีศุกร์เจ้าเรือนอริเข้ามาจรร่วมอยู่ด้วยอาจจะคุยกับคนในครอบครัวไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่ามีภาระมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านกับรถคนในครอบครัวเจ็บป่วยแต่ว่าไม่เกินความสามารถของชาวธนูที่คุณจะจัดการได้นะ ในเรื่องของการงานดาวพุธดาวการงานของคุณอยู่ในภพปุตตะ จริงๆธนูเนี่ยควรจะมีโชคในเรื่องของการงานคุณที่กำลังหางานทำอยู่หรือว่าอยากเปลี่ยนงานก็จะได้งานทำที่ถูกใจแต่ว่าวันที่3ดาวพุธดาวการงานของคุณจะพักองศาไปจนถึงประมาณวันที่22เลยพอ23ถึงจะเริ่มเดินหน้าเพราะฉะนั้นช่วงที่พุธพักเนี่ยอาจจะทำให้งานของคุณล่าช้าไม่ได้ดังใจ ระวังการสื่อสารที่จะผิดพลาดนะหรือสื่อสารแล้วมีความคลาดเคลื่อนทำให้เข้าใจไม่ตรงกัน พุธในเรือนอังคารทำให้บางทีคุณพูดออกไปแล้วน้ำเสียงติดห้วนไม่มีหางเสียง ไปอยู่ในราศีธาตุไฟทำให้คำพูดแรงกดดันนะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วพุธยังไปอยู่กับราหูอีกราหูเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเจ้าเรือนเพื่อนของคุณ ก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างได้ง่ายผู้ใหญ่เจ้านายรวมถึงเรื่องของคดีความการฟ้องร้องหรือว่าการถูกติฉินนินทาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง ทีนี้เรื่องงานถ้าจะให้ดีให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะคุณต้องไม่ทำรูปแบบเดิมๆนะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงต้องกล้าตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจการค้าก็ตามทีอาจจะปรับรูปแบบการทำงานหรือว่าพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์การแตกลายสินค้าต่างๆจะทำให้งานของคุณมีความก้าวหน้าแล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ในเรื่องของการเงิน เสาเจ้าเรือนการเงินก็จรเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเนี่ยธนูค่อนข้างดีแม้ว่ามันอาจจะมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้เหนื่อยเพราะว่าทั้งตัวคุณเป็นเกษตร ดาวการเงินเป็นเกษตรดาวพันธุเป็นเกษตรเนี่ยรากฐานของชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตคุณจะมีความมั่นคงเพียงแต่เหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเงินการทองมีความมั่นคงได้แต่ว่ามันเหนื่อยเครียดตามอำนาจของเสากว่าจะได้เงินมาสายตัวแทบขาดอะไรแบบเนี้ยแต่คุณมีแนวโน้มที่จะมีรายได้มากขึ้นนะมิตรสหายที่อายุน้อยกว่าคนที่มีอาวุโสต่ำกว่าจะนำโชคมาให้หรือว่าแนะนำช่องทางการหาผลประโยชน์การหารายได้มาให้คุณนอกจากนั้นคุณยังมีโอกาสที่จะมีหลักทรัพย์เพิ่มมากขึ้นมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอสังหานะได้บ้านได้รถคุณที่ชอบเสี่ยงโชคก็เลขบ้านเลขรถนะทีนี้ก็เบาๆนะเอาแต่พอขำๆสนุกๆพอให้ชีวิตได้ตื่นเต้น ในเรื่องของความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณก็ไปอยู่ในภพปุตตะเหมือนกันคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วเนี่ย คนรักคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่กันดีนะให้ความสนอกสนใจเพียงแต่ช่วงที่พุธพักก็ถนอมน้ำใจกันสักนิดนึงนะในเรื่องของคำพูดคำจาอย่าให้แรงมากนะอย่ากระทบกระเทียบประชดประชันจะทำให้บาดหมางกันเปล่าๆเดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจนะคุณที่อยากจะมีบุตรหลานบริวารจะสมหวังมีข่าวดีแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภของมีค่าจากคนรักคู่ครองด้วยเพราะฉะนั้นเอาใจคนรักสักนิดนึงเนาะ คุณที่ยังโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนรักได้พบความรักนะ จากการทำงานติดต่องานแล้วเจอกันหรือว่าในแวดวงการทำงานของคุณนั่นแหละ เพราะพุธปัตตานีกับพุธการงานของคุณเป็นดาวดวงเดียวกันนะ เพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดได้หมด แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ของขวัญของฝากของมีค่านะ มีโชคลาภจากเพศตรงข้ามได้ด้วย นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า